โอเคครับเราตัดมาตรงอุปกรณ์ประกอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงบนของเขานะครับให้ลูกค้าสังเกตเห็นตรงนี้นะถ้าเห็นรูตรงนี้ให้เราคิดว่าเอาไว้ด้านหลัง นะครับซึ่งเราจะมีเจ้าตัวซิลิโคนตัวนี้เดี๋ยวเราจะหมุนเข้าไป เวลาที่เราเอาไปวางไว้อาจจะเป็นกระเบื้องตัวซิลิโคนตัวนี้เขาจะช่วยดูดเพื่อไม่ให้เคลื่อนที่เพิ่มความแน่นเข้าไปอีก เขาจะคู่กันกับตัวนี้นะครับเห็นไหมเห็นรูนะ นี่คนเห็นรูนะครับถ้าเห็นรูคืออยู่ด้านเดียวกันนะส่วนตัวนี้จะเป็นฐานเรารู้ได้ยังไงว่าตรงนี้เป็นฐานนะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับการยึดนี่ฐานของเขา นะเดี๋ยวเราจะมาปรับระยะได้พื้นไม่เท่ากันเดี๋ยวเราหมุนตัวนี้ได้เพราะว่ามีระยะให้ประมาณ2 เซนนะสามารถปรับกันได้เลย โอเคเดี๋ยวตรงนี้ เราก็จะมาเสียบเขาเข้าด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วเวลาแหย่เสียบเข้าไปเนี่ยเขาจะอัดกัน นะจะเกิดความแน่นแล้วก็แข็งแรงมากตรงนี้ จะเป็นตัวค้ำยัน นะจะมีที่ปรับตรงนี้ที่ปรับที่ผมบอกก็คือเอาไว้สำหรับที่สามารถปรับยืดได้ นะครับเดี๋ยวเราจะสวมเจ้าตัวนี้เข้าไป เวลาสวมนะครับให้สวมด้านที่มีรู ด้านที่มีรูเกลียวเอาไว้ข้างนอกสวมเข้าไปนี้ นะทั้งสองอันนะครับ สวมเข้าไปเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสังเกตคือถ้าเป็นรูกลวงอย่างนี้เสียบเข้าไปครับ ด้านที่มีรูน็อตเอาไว้ด้านนอกโอเคนะครับ อธิบายแต่ละส่วนก่อน ตรงนี้จะเป็นชั้นที่สามารถเลื่อนได้ นะเพราะนั้นปรับขยายได้นะตามที่เราได้แจ้งไว้โอเคสีทุกตัวเป็นสีตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเคลือบสีกันสนิมแล้วพ่น powder coat powder coat เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นผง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 นะเวลาขูดเนี่ยมันจะไม่เป็นรอย นะเขาเรียกว่าเคลือบ powder coat ตรงนี้คือซิลิโคนติดข้างหลังก็ดูด น็อตที่มีให้ สกรู แล้วก็มีแหวนนะครับ แล้วก็มีตะขอสำหรับการแขวนอเนกประสงค์ให้4อัน แล้วก็จะมีเป็นเครื่องมือ หกเหลี่ยม สำหรับการยึดครบถ้วนไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรเสริมนะครับ ใช้แค่นี้ทำงานได้เลยโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันเราจะเอาด้านเห็นไหมครับมันจะมีด้านนูนใช่ไหมเราจะด้านนูนเนี่ยไว้ด้านหลังนะคือชิดฝาชิดด้านหลังนะครับตอนแรกผมมาปรับตรงนี้ก่อน แล้วผมจะเสียบตัวนี้เข้าไปอย่าลืมนะครับเอาด้านที่มีรูกลวงเสียบเข้าไปแต่ถ้าให้ดีนะถอดออกเลย แล้วเสียบตัวนี้เข้าไปก่อน เราจะได้ทำงานได้ง่ายนะ เสียบเข้าไป ประมาณขนาดนี้ นะครับ ให้โผล่ออกไปนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปปรับอีกทีนึง คือถ้ายาวมากเดี๋ยวเราทำงานยากนะให้เขาสั้นนิดนึงแล้วเราจะทำงานง่ายนะครับอีกนิดนึงนะครับเอาไปดูว่าครับตัวนี้ก็ เสียบไป เสียบไปครับหมุนไป แล้วไปอีกเดี๋ยวตัวนี้ไป ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ หมุนออกครับ เหมือนเดิมเลย ด้านที่มีรูน็อตเอาไว้ด้านนอก เอาด้านที่กลวงเสียบเข้าไป เอาความสูงมาวัดนิดนึง ให้สูงเท่ากันพอประมาณ หมุนเข้าไป เราพอประมาณครับอีกนิดนึงเหมือนกันใส่ตรงนี้ หารวมอย่าไปปึ๊บเอาเยอะเสียบเลย ประมาณนี้สวมล็อก โอเคเรียบร้อยตัวครบแล้วนะต่อไปคือการขึ้นรูปการประกอบนะครับ
โอเคครับผมจะมาขึ้นรูปชั้นก่อนนะ นี่นะครับ จำไว้รู2รู อยู่ด้านเดียวกันพลาสติก 1 2 3กดเข้าไปเลยนะครับ จะมีกินเนื้อพลาสติกไม่เป็นไรครับยิ่งแน่น ตู้ นะถ้ากินเนื้อพลาสติกเราเอาออกเลยนะเพราะว่าเขาจะเบียดกันแน่นมากโอเค เท่ากัน2ด้าน นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา ยึดเจ้าตัวนี้ก่อน นะครับใช้น็อต1 2 3 4 ตัว นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมให้ด้านที่มีรูอยู่ด้านหลัง ก็จะมี2จุดรูนี้กับรูนี้ที่สามารถยึดได้ นะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยึดอย่างนี้นะ สกรูพร้อมแหวน ตัวนี้อันนี้คือด้านในนะ ด้านที่จะเอาไว้พิงผนัง นะอันนี้หันออกเพราะฉะนั้นรูปมันจะเป็นอย่างนี้ นะตัวนูนหันออกนะในตัวนูนหันออกแย่ให้โผล่มาก่อนแล้วหมุน นี่นะ เพราะฉะนั้นรูที่เราร้อยไปเนี่ยจะเห็นว่าจุดที่เราเสียบเข้าหากันเนี่ยก็จะแข็งแรงเห็นไหมด้านหลังมีรูด้านหลัง มีรูด้านหลังตรงนี้โผล่ออกด้านหลัง ครบถ้วนตามที่ผมบอก พิงไว้ มายึดฝั่งนี้บ้าง สองอันเสียบเข้าไป หมุนครับ เราก็จะให้มันเหมือนกันก็คือปรับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตัวหมุนมันจะอยู่คนละด้านนะ ให้อยู่อย่างนี้นะครับจะมีล่างสุดกับตัวบนผมยึดด้านล่างก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้มาหมุน เหมือนเดิมนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนง่ายๆเลยโอเค งานเราเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะนั้นเวลาเราวางเนี่ยวางชิดนี้ เห็นไหม โอเคแล้วก็ อุปกรณ์ต่อไปนะครับเราจะมายึดเจ้าพวกนี้ก่อนที่จะเอาถาดใส่นะครับ ผมหันหลังตัวชั้นนะ ได้มองง่ายๆโอเค ตัวนี้นะครับหมุนเข้าไป ตัวเนี้ยถ้าด้านหลังเป็นกระเบื้องก็จะดูดติดเลยเพราะว่าเป็น โอเค ต่อไปนะครับฐาน จริงๆประกอบก่อนหลังได้นะฐานเนี่ยแต่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมหมุนสุดก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราดูพื้นที่อีกทีนึง ลองดูซิมีโครงเคงตรงไหนไหมแล้วแต่พื้นที่เนาะวางชิดหลังโอเคครับเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาชั้น ไปวาง ผมเราจะวางตรงนี้ เกี่ยวเลย ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งชั้น นะครับ ถ้าเรามีถังที่สูงกว่านี้เราเปลี่ยนครับ ปรับขึ้นไป ร่องนี้ ลองดูซิว่าพ้นหรือยังนะแต่ส่วนใหญ่ฝาหน้าเนี่ยสูงประมาณขนาดนี้นี่เราก็จะได้เก็บของได้แล้ว ชั้นต่อไปตัวนี้นะครับ มาตรฐานก็จะแขวนกันตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อย ดึงมากกว่านี้ได้นะครับตามสเปคเลย แล้วก็ตัวนี้ นะ เดี๋ยวผมขอเอาด้านขยายไปฝั่งนู้นนะ ด้านขยายฝั่งนู้น ชั้นบนสุด ปึ๊บ เราดูนิดนึงโอเค อันนี้เขาเปลี่ยน หมุนกลับนิดนึง เอาด้านที่ขยายไปอยู่ฝั่งขวา โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้ ตัวงานเรียบร้อยแล้วเครื่องซักผ้าก็อยู่ตรงนี้นะตรงนี้หนา2 เซนนะครับ2 เซน นะความแข็งแรงทนทานไม่กิ๊กก๊อกนะครับยิ่งถ้ามีตัวยึดเนี่ยนะอยู่ได้สบายเลย โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองขยายให้ดูนะครับ ปรับหมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้คลายตัว แล้วก็ด้านล่าง
นะ แล้วก็ยืด ขยาย อ่ะประมาณนี้นะ ขาเขาตรงนี้ ด้านล่างด้านล่าง โอเค โอเคนะครับ ก็ขยายเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ก็ ชั้นก็จะขบกันอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับที่ทับซ้อนกันอยู่นะก็วางอุปกรณ์อะไรได้สบายๆเลยนะครับก็เนี่ยมามาตรฐานประมาณนี้นะเพราะว่าตรงนี้ก็ใหญ่แล้วนะบางท่านก็มีพื้นที่จำกัดก็เอาหนีบเครื่องซักผ้าได้เลย มั่นคงมากเยี่ยมเลยครับ